ก็พี่โจนนี่แก้วก็ได้มาทำความรู้จักกับพี่โจนเมื่อเร็วๆนี้ แต่ว่าก็ได้ยินชื่อเสียงมานานพอสมควรตั้งแต่ตอนดูเอ่อ TED TED Talk ตอนนั้นหลายปีมาแล้ว ก็เอ่อพอมาเจอกันจริงๆก็อ้าวกลายเป็นดาราไปแล้ว
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น <laughs> เวลาผ่านไป
อืม
ก็ยินดีมากที่ได้มาทำความรู้จักกัน ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นพรรคพวกเดียวกันนะกำลังพยายามทำอะไรที่ที่ช่วยสังคมช่วยช่วยสถานการณ์ของโลกเราเนี่ย
อืม
ซึ่งทั้งสองฝ่ายเราสองคนก็อยู่ในเนี่ยเครือข่าย
อืม อยู่ในวงจรเดียวกัน
อันเนี้ยใช่ไหมก็มามาเจอกันทีไรก็มีเรื่องคุยกันเยอะเหลือเกินเรามาเจอกันจริงๆเมื่อปีที่แล้วตอนที่อยู่อังกฤษแล้วก็พี่โจนก็มากับภรรยามาเอ่อ Planet Local Summit อ่านี้เครือเครือนี้พี่โจนเข้ามาทำความรู้จักกับเขายังไงนะ
จริงๆแล้วกลุ่มของ
Local Futures
Local Future นี่ก็คือพวกเรารู้จักเฮเลนานอร์เบิร์ต
ค่ะ
ลองหลานานแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาทำงานที่ลาดักเป็นเวลานานหลายปี
อืม
และช่วงนั้นอ่ะเขาก็มาถ่ายทำสารคดีที่เมืองไทยนี่แหละ
อืม
อ่าเขาก็เลยติดต่อพวกเราแล้วเขาก็มาเยี่ยมที่สวนอ่าก็เลยทำให้ได้รู้จักกัน
ค่ะ
ก็จากนั้นมาเราก็ก็ติดต่อกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้ร่วมงานอะไรกันมาก
ค่ะ
แต่ว่าอ่าก็ช่วงหลังมาเนี่ยเขาจัดเรื่องไอ้ Planet Local Summit
อืม
เขาก็เลยเชิญเชิญไปคุยเล่นๆด้วยอืม
อืมอืม
ก็เลยได้ไป
นะแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่นะโอ้โหแบบว่าแล้วพี่โจนคิดกับมันยังไงในตอนที่ไปประสบการณ์รู้สึกว่ายังไง
อ่า จริงๆแล้วมันก็เป็นงานที่น่าสนใจเพราะว่าการที่เรามาชวนคนคิดถึงเรื่อง local นี่
อืม
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
ค่ะ
เพราะว่าการพัฒนาทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของการรวมศูนย์ทั้งหมดเลย
อืม
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆมันเป็นเรื่องของการรวมศูนย์ทำธุรกิจเนี่ยการผูกขาดให้ได้มากที่สุดถือว่าประสบผลสำเร็จที่สุดใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่าไม่มีคนคิดถึงการที่กระจายการกระจายในหมายถึง local
อืม
การกระจายให้ไปถึงคนเล็กคนน้อยให้มันอยู่ได้
ค่ะ
อ่าฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่ผมคิดว่าถ้าเรากระจายไปสู่ชุมชนท้องถิ่นได้มากเท่าไหร่ ความ แตกต่างในทางสถานะทางสังคมหรือ เศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีช่องว่างที่น้อยลงน้อยลง
อืม
และคนก็จะมีความใกล้เคียงกันมากขึ้นนั่นคือความสงบนั่นคือสันติ
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครอยากจะกระจายอ่ะ
อืม
อย่าง นโยบายหรือกฎหมายต่างๆที่เรามีอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ได้เน้นการกระจาย
ใช่
แต่เน้นการผูกขาด
ค่ะ
อย่างกฎหมายเกี่ยวกับการที่จะคนชาวบ้านเนี่ยจะเปิดโฮมสเตย์
อืม
จะทำรีสอร์ทเล็กๆเขาก็กำหนดให้อย่างโฮมสเตย์เขาก็แค่ให้สี่ห้องหรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหม เขาจะไม่ให้เราทำมากกว่านั้นนี่ไงอันเนี้ยมันก็คือให้เฉพาะคนใหญ่เท่านั้นทำได้
ค่ะ
คนที่อยากจะทำเบียร์อย่างเงี้ยถ้า ผลิต ได้ไม่ถึงวันละแสนลิตรอะไรก็เปิดไม่ได้
อ๋อแก้วเอ่อไปได้ฟังจากคนเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้คราฟต์เบียร์อะไรสมัยเนี้ยที่เขากำลังฮิตกันอยู่เนี่ย
อะไรทำนองเนี้ยมัน อืม อืม ใช่ใช่อืม
ว่าที่เมืองไทยเขามีกฎอะไรแปลกๆที่ทำ
อืม เป็นกฎหมายที่แปลกมาก
ที่ทำให้ ลำบากมากถ้าเกิดอยู่อยากจะเริ่มธุรกิจอย่างนี้ที่เมืองไทยแล้วเหมือนกับว่าบางคนต้องไปลาวไปอะไรที่อื่นไปทำ
ใช่ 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 อ่า อืม หลายๆคนก็ไปเปิดโรงงานที่ลาวที่เขมร
มีนะ โอ้
เพื่อแล้วก็นำกลับเข้ามาแล้วก็มาเสียภาษีเพิ่มขึ้น
ว้าว
ทำให้ขายถูกไม่ได้นี่คือการ
นั่นน่ะดิ
นี่คือการผูกขาดที่น่าเกลียดมาก
อืมนั่นน่ะสิ
คือมันเห็นชัดๆมากเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ พวกเราเห็นว่าที่ Planet Local Summit เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขามาส่งเสริมอยากจะให้เกิด การกลับไปที่ชุมชน
ค่ะ
มากขึ้น ไปหาชาวบ้านให้ชาวบ้าน
อืม
ได้มีอำนาจได้มีบทบาท ทั้งทางเศรษฐกิจทางอะไรต่างๆได้
คือ de- decentralization ใช่ไหมใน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 ลักษณะนั้นเอ้แล้วอย่างในกรณีของ
Decentralized ใช่ใช่ อ่า
เมืองไทยเนี่ยมันมันติดอยู่ตรงไหนอะ คือการเมืองอย่างเดียวหรือว่าการระบบการเอ่อ
ก็
รัฐบาลที่
ก็เมืองไทยในส่วนมากก็คือรัฐบาลเนี่ยก็เป็นคนของภาคธุรกิจ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลานักการเมืองหรือรัฐบาลนักการเมืองออกกฎหมายมาเนี่ย
อืม
เขาก็จะออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของภาคธุรกิจเป็นหลัก
ค่ะ
โดยอ้างเพื่อประชาชนแต่จริงๆแล้วมันจะซ่อน เนื้อหา เอื้อประโยชน์ต่อภาคธุรกิจเป็นหลัก
อืม
อย่างชาวบ้านเนี่ยถ้าจะทำอะไรขายเนี่ยการขออย.เป็นเรื่องยากนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ใต้โต๊ะนี่ก็ไปแล้วไปอีกสามเดือนสี่เดือนยังไม่ได้นะ
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างเจ้านายไม่ว่างไม่มีคนเซ็นให้แต่ถ้าใส่ซอง สามพัน สี่พัน ไปเนี่ย มันจะทันทีเลยได้
อืม
ฉะนั้น เขาไม่ได้เอื้อให้คนเล็กคนน้อย มีโอกาสที่จะเติบโต
อืม
ฉะนั้นการขออยเนี่ย คนเล็กคนน้อยควรจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทำให้ทันทีแล้วก็มาส่งเสริมด้วย
อืม
จึงจะเกิดความเท่าเทียมใช่ไหมเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่มีแรงมากในทางเศรษฐกิจ
อืม
ฉะนั้นในเมื่อเขาอ่อนแอเนี่ยเราจะส่งเสริมให้เขาเติบโตได้ยังไง แต่ว่าธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย ทางอย.ในแทบจะเอามาประเคนให้เลย
อืม
ฉะนั้น
ค่ะ
มันจึงเห็นถึง กฎเกณฑ์ต่างๆที่ไม่เสมอภาค
ไม่เสมอภาคนะ อืมมันไม่ยุติธรรม
เป็นเรื่องของการ
ก็
centralize
ก็แน่นอนแล้วก็เขาก็ favor คนที่มีเงินอยู่แล้วแล้วมี
ใช่ใช่ใช่
แบบว่า monopoly อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละมันก็ไม่มีโอกาสให้คนเล็กๆมาเกิดเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนเล็กๆจะต้อง ตื่นตัวต้องรวมตัว
ใช่
ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ มีอำนาจทำนั่นทำนี่ได้ต้อง
แต่มันเหมือนกับว่าคนเล็กๆเนี่ย
ต้อง
เอ่อวิธีเราสร้างอำนาจเนี่ยมันต้องมันต้องลักษณะแบบรวมตัวชุมชนหน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เวลาเราต้องสู้กับอำนาจเงินเนี่ยหรือว่าอำนาจทางการเมืองอะไรเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
เราคนเดียวไม่ได้เขาแบบว่าคนเดียวเขามีเงินเขาก็ทำได้ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าพลังของเรามันอยู่ในการ
อืม ใช่ ใช่ อืม
สร้างเครือข่ายหรือสร้างอำนาจทางชุมชนอย่างเงี้ยคือคนเดียวตัวคนเดียวอาจจะไม่รอดเลย
ใช่ อันนี้ มันยาก
ใช่
<laughs> แต่ว่าเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
อืม
เพื่อให้เกิดความเสมอภาคเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
เพราะโครงสร้างที่มีอยู่เนี่ย มันเก่าแก่มาก
ใช่
มันฝังรากลึกลงไปทุก ขั้วเลย อยู่ๆเราจะมาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น
แล้วบางขณะนี่มันอยู่ในกฎหมายแล้วเลยอ่ะคือเขาเขาเพราะเขาใช้อำนาจเขาที่จะเปลี่ยนกฎหมายอย่างที่อเมริกาอย่างเงี้ย
เออก็มันมัน ใช่ ใช่ อืม
เขาตั้งกฎหมายที่มันแบบ แบบให้เปรียบ
อืม
คนที่มีอำนาจแล้วมีเงินอยู่แล้วด้วยไง
อืมใช่ใช่
มันก็เหมือนกับว่านี่คือกฎเกณฑ์ของระบบเกเกมของเขาเขาตั้งไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมมันก็
อ่า ใช่ ใช่
มันยากไงใช่ไหม
เนี่ย ก็นี่คือเหตุผลที่เขาเรียกว่าทุนนิยม เพราะก็คือใครมีทุนก็จะได้รับอภิสิทธิ์มากขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นในอเมริกาเนี่ย ก็จึง จำเป็นต้องบีบให้คนเล็กคนน้อย ให้โตไม่ได้
ค่ะ
เพื่อให้คนที่โตแล้วเนี่ยโตให้ถึงที่สุด แล้วก็จะเพิ่มคนจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ยิ่งคนจนมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนรวยในรวยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อันนี้คือระบบทุนมันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ฉะนั้นในเมืองไทยก็ไม่ต่างกัน เราก็เดินตามก้นเขา
อืม
ทีนี้เราก็ก็ทำตามเขาทุกอย่างนั่นแหละ ฉะนั้นมันมันจึงเป็น เป็นเรื่องของระบบทุนนิยมมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราจะหลุดพ้นหรือจะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไง
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาคิดกัน ดังนั้นเวลาเรามาพูดถึง localization เนี่ย ก็คือการที่เราต้องกลับมาส่งเสริมเกื้อหนุนกันและกันมากขึ้น
อืม
โดยพึ่งพิงระบบใหญ่ให้น้อยที่สุดได้อย่างไร พึ่งให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง แทนที่เราจะไปกินน้ำอัดลมกินโค้กกินเป๊ปซี่อย่างเงี้ย เราก็มากินน้ำสมุนไพรที่ยายสียายมีทำ แทนที่เราจะไปกินไก่ย่างจากร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็มากินไก่บ้านที่ในตลาดที่มีนายกนายขอเป็นคนเลี้ยงไก่แบบธรรมชาติ
อืม ค่ะ
อะไรทำนองเนี้ย อันนี้คือการกลับมาเกื้อหนุนกัน ฉะนั้นถ้าเราไม่กลับมา เราไม่มีสำนึก ไม่มีความรู้สึกในด้านนี้เลยเนี่ย เราก็จะกลายเป็นทาสของระบบไปเรื่อยๆ ก็คือหาเงินได้เท่าไหร่ก็ส่งให้เขา หาเงินได้เท่าไหร่ก็ส่งให้เขา เขาก็จะมีเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็
ซึ่งก็มีอำนาจที่จะไปเปลี่ยนกฎหมาย
ใช่
ให้ให้
อืม
<laughs> มันได้เปรียบอีก
ได้ ได้
ใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่า
ใช่ อ่า
พับไปเข้าไปเรื่อยๆเป็นอย่างเงี้ยที่อเมริกาก็เป็นที่ที่ที่ประเทศอื่นก็เป็นไม่ใช่แค่เมืองไทยนะ
ใช่ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่อ่าใช่ ใช่ นี่ก็ทำให้
ใช่ไหม
Local Planet Summit เนี่ย
ใช่
มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันดีที่ชวนคนหลายๆประเทศ
อืม
มา มาคุยกัน
ค่ะ
มาชักชวนให้คนเอาข้อมูลเอาอะไรต่างๆ มาคุยกันเพื่อให้คนเห็นภาพจริงๆ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยว่าเออเธอทำอะไรเอ่อที่ประเทศอยู่เผื่อว่าเออได้ไอเดียใหม่ๆมามาประยุกต์กับเราใช่ไหม
ใช่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ใช่ ใช่อืม ใช่ใช่ อ่า ใช่
เออก็ดีแก้วก็คิดว่าอย่างนี้ว่าดีเออที่ได้
เนี่ย ใช่ ผมก็คิดว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ควรจะมีมากขึ้น ควรจะคุยกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องแบบนี้
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ที่ผ่านมาก็ World Localization Day ที่เขา
อ่า
จัดกันแล้วเขาก็ทำสารคดีที่ออกมาชื่อ
อ่า
Closer to Home
อ่า
ซึ่งตอนนี้แก้วก็กำลังแปลให้เขาอยู่ด้วยนะเป็นภาษาไทยก็หวังว่าอยากที่จะให้พี่น้องคนไทยได้มีโอกาสได้ยังไงอะถ้าเกิดสนใจจะได้เข้ามามีบทบาทตรงนี้ด้วยให้ให้เขามีโอกาสได้ฟังไอ้ความคิดเห็นจากตรงนี้ด้วยก็ก็ดีเอ่อก็อาจจะต้องรอจากที่เมืองไทยจนกว่าให้แก้วแปลเสร็จก่อน
อืมอ่า อ่า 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 อืม อืม
<laughs> แล้วก็อาจจะสักพักหนึ่ง
อ่า อ่า
เอ่อจะใช้เวลาสักพักหนึ่งโอ้
จริงๆถ้าถ้า
ค่ะ
ไอสารคดีอะไรในแนวเนี้ยเรามีเป็นภาคภาษาไทยน้อยมาก ก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึง ข้อมูล
ใช่
ด้านอีกด้านหนึ่งได้น้อยมากเราจะได้ข้อมูลด้านเดียวด้านที่เขาอยากให้เราเห็น
ใช่ ค่ะ ใช่
แต่เราจะขาดแคลนข้อมูลด้านที่เขาไม่อยากให้เราเห็น
ใช่
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการวันนี้คือคนที่มีจิตสาธารณะที่อยากจะมาช่วยตรงนี้
ค่ะ
ช่วยแปลช่วยนำเสนอข้อมูลสารคดี ต่างๆที่
ค่ะ
มันเปิดเผยข้อมูลอีกด้านหนึ่งเพื่อให้คนได้เห็นทั้งสองด้าน และจะได้ตัดสินใจได้
เพราะเวลาเราได้โอกาส
ต้อง
มองเห็นถึงคือคือถ้าเกิดเราอยู่ที่เมืองไทยเราก็มองอยู่ที่ใน context ของประเทศไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วบางทีไอ้จุดเริ่มเนี่ยมันมาจากนอกเมืองไทยใช่ไหมมาจาก multinational corporation อะไรก็ว่าไปเนี่ย
อืม ใช่ใช่ อ่า ใช่อ่า
แล้วถ้าเราไม่ได้เห็นภาพใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันโยงกันไม่ถึงแล้วก็เราก็ไม่แต่พอได้ได้เห็นภาพรวมแล้วมันถึงได้แบบอ๋อ
อืม อืม ใช่ อืม
มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
แล้วก็มันก็ถ้าเราไม่เห็นครบด้านเนี่ยมันก็เหมือนกับไปไม่รู้จะโทษใครรู้ไม่รู้ว่ามาเหตุมาจากไหนใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าอ้าวเป็นเออแก้ไม่ถูกใช่
อืม อืม แก้ไม่ถูกจุด แก้ไม่ถูกจุดมันก็จะไม่เคยจบสักที
นั่นนะ ใช่ใช่
ทำแทบตายปรากฏว่าไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ใช่
ต่อสู้แทบตายหลายคนก็ตายไป
อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนั่นคือการแก้ไม่ถูกจุดที่ผ่านมา
อืม ใช่
ฉะนั้นมันจึง
อ่า
จำเป็นมากที่จะต้องมีการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กว้างขึ้นซึ่งทุกวันเนี่ยมันเป็น
อืม
ยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารมันกระจายไปได้ง่าย แต่ปัญหาคือ มันก็ยังมีการ ปิดบัง
อืม
ซ่อนเร้นอยู่
อืม
ก็ จำเป็นจะต้องมีการช่วยกันเผยแพร่มาก
ใช่